Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ตัวจริง มีอยู่แต่มันไม่ทันยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยเพิ่งตีไม้แรกกินเลย กา ครับ มาแล้วท่านผู้ชม ไม้แรกครับผมกินเลยนะครับ ปากกาครับ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะครับตีไม้แรกกินเลยนะครับผม โอ้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับผ่านมาแล้วครึ่งวันนะครับตอนนี้ก็ได้ปลาขึ้นมา2ตัวนะครับ เงียบมากเลยวันนี้นะครับปลาไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับอากาศมันน่าจะเปลี่ยนนะครับมันเริ่มหนาวแล้วนะท่านผู้ชม ฝั่งทางน้าเขาก็ไม่ค่อยกินนะครับวันนี้ผมยังไม่เห็นมีใครได้ปลากระมังเลยนะครับปกติแม่น้ำปลากระมังมันจะกินดีนะครับผมแต่เห็นมีน้าเขาได้ปลากาขึ้นมา1ตัวนะครับฝั่งทางนู้นนะครับผม นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเห็นน้าเขาเล่าให้ฟังว่ามันก่อนหน้าที่ผมจะมาตกเนี่ยครับก่อนหน้านี้ เมื่อวานประมาณเมื่อวานมั้งครับ ก่อนหน้านี้นะเขาบอกนะว่ามันมีคน มีชาวบ้านเขาล่องเรือหว่านแหกันนะครับผมนะครับล่องเรือหว่านแหมันเป็นประเพณีแถวกบินอยู่แล้วนะครับก็คือเขาจะมี ล่องเรือเป็นกลุ่มๆนะครับจะหว่านแหตามวังต่างๆเขาเรียกวังนะครับวังแม่น้ำอะไรประมาณนี้ครับตามวังตาม ที่ที่มันลึกๆนะครับ ผม ปลามันก็เลยตกใจเขามาหว่านที่นี่ไปนะครับก็ปกติที่นี่ปลากระมังจะกินดีนะครับผมแต่วันนี้เงียบกริบเลยนะครับผมมาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยไปด้วยกันครับวันนี้ผมไม่ได้เอาไส้ไก่มานะครับลืมนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับตกโอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมนะครับ กับเวลาอีกครึ่งวันครับตอนนี้ก็จะใกล้จะเที่ยงแล้วครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นปลากระสูบนะท่านผู้ชมครับ น่าจะชาร์จปลาเล็กนะครับปลาเล็กมันน่าจะติดเบ็ดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีผมคุยแชทกับแฟนอยู่นะครับผม กินที่เผลอนะครับโอเคครับได้มาอีกหนึ่งตัวแบบฟุกๆครับผม โอเคก็มีฟุกได้ มีผิดคิวได้ปลากระสูบมาตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็ไซส์น่าจะ 7-8 ขีดน่าจะได้นะครับผมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับหรือว่ารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับกดอะไรก็กดนะครับสำหรับช่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปในเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ นี่ตรงนี้จะร่มมากเลยนะครับจะมีร่มนะครับ ปูสาดนอนได้แล้วก็ผูกเปได้นะครับ นี่ครับผูกเปนี่ผูกนี่ครับได้ครับผม แต่ว่าจะชันหน่อยนะครับนี่ทางขึ้นนะครับทางลงมาจะเป็นต้น พุทรานะครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับผมนี่ ครับจริงๆแล้วลงไปทางนี้ก็ได้นะครับนี่ผม เนี่ยถ้าจะตกข้างล่างก็ได้นะถ้าจะตกข้างล่างนี่ครับ ข้างล่าง แล้วก็ เนี่ยตรงนี้ท่านี้ก็ได้ครับ ได้เยอะครับหลายหน้าครับยาวไปถึงนู่นเลยก็ตกได้ครับ แต่ว่าเราต้องเปิดหน้าหน่อยครับ โอเคครับผม สภาพไม้ครับ นี่ท่านผู้ชมปากกาน่าจะโลถึงโลนะผมอะใหญ่นะใหญ่กว่ามือผมอีก นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ ได้ปลากระมังตัวเดียวปลากระมังเล็กตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเคครับ